สวัสดีครับท่านผู้ชม สวีดัสสวัสดี วันนี้ <laughs> เล่นเกมฟุตบอลนะครับ F FC Mobile นะวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเล่นนะครับผมจะเล่นกับลูกสาวนะฮะ <laughs> พอดีสอนให้ลูกสาวเล่นเตะฟุตบอลนะ เล่นเกมฟุตบอลนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวให้ดูตัวนักผู้เล่นของผมก่อนนะครับ นี่ ก็มีกองหน้าครับเอ็มบัปเป้โรนัลดินโญ่ครับ ซ้ายซอนแล้วก็ ดิเบโรคาสเอคาร์ลอสครับ โรเบโตคาร์ลอสนะครับแล้วก็แลมพาร์ด อ่าบอลตินี่ นะฮะในกองหลังก็มีเนต้านะครับก็ โอเค
แลมพาร์ดไหน
ก็ แลมพาร์ดไม่ได้ลงครับ ก็นี่ไงแลมพาร์ดอยู่กองกลางนะครับ กองกลางแลมพาร์ดเก๋าเก๋าครับเก๋า มา รอก่อนชวนเดี๋ยวชวนลูกก่อนนะครับ ก็กดเข้าที่เล่นเกม เล่นนะฮะแล้วก็ คู่แข่งดิวิชั่นนะ ก็แข่งกับเพื่อน กดเข้าไปเลย ทีนี้ก็จะมีรายชื่อที่เราเพิ่มเพื่อนไว้นะครับก็จะมีป้ายนี่ไง เข้าแมตช์เลยแล้วก็แมตช์ส่งไปนะครับให้เลือกข้างขวาสีแดงสดนะฮะสีแดงสีแดง ถ้าฝั่งซ้ายโหมดไม่ค่อยไม่ได้เล่นด้วยกันนะครับ ให้เลือกฝั่งขวานะครับมาเล่นตัวตัวต่อตัวต่อตัวกันเถอะนี่นะครับฝั่งขวานะ กดเข้าไปเลย ทีนี้ก็จะส่งเมลไปหาอีกฝั่งนึงนะฮะ ก็รอ นะครับ รอรอรอ นี่มาแล้วไปแล้วนะฮะ ก็นั่งข้างๆกันนี่แหละลูกสาว แล้วก็เข้าไปที่กล่องจดหมาย ตอบรับ ปุ๊บ เข้าสู่เกมนะฮะอ๋อมาเลย เข้าสู่เกม ผมตัดเสียงเมนูออกนะครับมันจะโดนลิขสิทธิ์นะ เอาละครับสุทัศน์กับป้ายนะฮะ ก็ของผมบุกเก้าสิบสามปลายแปดสิบห้า กองกลางแปดสิบหก ฝั่งนู้นก็เจ็ดสิบแปดนะฮะเก้าสิบเอ็ด แปดสิบแปดนะ ผมเหนือกว่านะฮะ <laughs> ก็ถึงจะเป็นลูกก็ไม่ยั้งนะฮะวันนี้จะเอาสักสิบศูนย์นะ บอกเลย <laughs> แล้วก็แนะนำการเล่นได้นะ ว่าตัวไหนตัวไหนนึงเงี้ย ก็คอมเมนต์กันมาได้นะฮะ ก็เปิดด้วยโรนัลดินโญ่ฮะอ่าไปเลยเปิด เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ส่งให้คาร์ลอส คาร์ลอสซุน ซุนครับ ซุนส่งให้คาร์ลอส ครับส่งต่อไป นี่ แลมพาร์ด ครับเล่นบอลช้าๆฮะ อ้าวโดนแย่งเฉยเลยเอาว่าไม่ธรรมดาเฮ้ย <coughs> ปึ๊บส่ง เดี๋ยวจะเอาโรนันเอคาร์ลอสยิงไกลดูครับ เอ้าโดนแย่งเลย ลูกเตะคาร์ลอสจะเป็นยังไงครับดูลองยิงไกลดูครับ เอาละครับโอ้โห ยิงครับมาติดฮะ เตะมุม โยนไปครับมง ปุ๊บโอ้โหเบาไปฮะ ตัดได้ไหม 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 อ้าวอ้าว เกือบเกือบเกือบหลุดฮะ ส่งครับ เอ็มบัปเป้ครับ เอ็มบัปเป้วิ่งไป เอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ครับโอ้โหติด คาร์ลอสครับ คาร์ลอสยิงครับ เอ้า มันต้อง มันต้องแรงกว่านี้ คาร์ลอส โอ้โหติดครับ อ้าวอ้าว เสียฟาวล์ <laughs> เร่งเสียงก่อนอ่าโอเค อันนี้แข่งกับลูกสาวนะครับลูกสาวคนเล็ก อยู่ป สามแล้ว โรนัลโด โรนัลโดยิงครับโอ้โห ไม่เข้าเฉย โอ้ขนาดโรนัลโดยังไม่เข้าเลยเอายิงมุมมงปั๊บเข้าให้เรียบร้อย หนึ่งศูนย์นะใครเนี่ย คอมพานีนี่ครับ หนึ่งศูนย์ ลูกโมงสวยๆนะฮะเดี๋ยวดูภาพช้าเนาะ เตะมุมโยนเข้าไปโอ้ยโขกเต็มๆเลยเนี่ยนี่ <laughs> สี่สิบห้านาทีนะครับ อ้าวหมดครึ่งแรกครับหนึ่งศูนย์ ผมว่าจะเอาสิบศูนย์เนี่ยเนี่ย ไม่ได้ แข่งกับลูกสาวนะขอย้ำนะครับแข่งลูกสาวปสองฝากกดติดตามด้วยนะครับคนที่ดู เอ็มบัปเป้ครับโอ้โหโดนแย่ง ครับ แลมพาร์ดส่งให้ใคร โรนัลดินโญ่ ซูน โอ้โห ไม่ผ่าน โอ้ยโอ้ย ฮึบโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเกือบเอ้าวิ่งล้มโอ้โหหลุดแล้ว หลุดครับ ฮึบปุ๊บโอ้ยเกือบเคลียร์บอล ศูนย์ครับ ศูนย์ศูนย์นิ่งครับ ส่ง ปึ๊บ ส่งครับให้คาร์ลอส โรเบโตคาร์ลอส ยิงสิครับ จวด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 ครับ อ่า โรเบโตคาร์ลอส กองหลังหลุดฮะเนี่ย ดูดู ดูยิงโอ้โหตะข่ายแคบขาด สองศูนย์นะนาทีหกสี่ เอาเอ็มบัปเป้ครับ ปุ๊บ เอาขวาง หลุดได้ไหมโอ้โหไม่ได้ครับ ปึ๊บนี่ไง ส่งโอ้ยหลุด เอาล้ม ไม่ได้ฟาวเฉย ปึ๊บ เอาคาร์ลอสเอาหลุดปึ๊บเคลียร์บอล ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหส่งไป ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยเกือบฮะ อืมเปลี่ยนตัว ปึ๊บโรนัลโญ่ โรนัลโญ่เบียดดิ ปึ๊บ แหลมพาดครับ แหลมพาดส่งให้ใคร ปึ๊บโอ้โหเห็นปะเป้เห็นคนเห็นเพื่อนแล้ววิ่ง โอ้โหแหลมพาดไม่ผ่านครับ ปึ๊บ เอ้าฟาว ไปดึงเสื้อเขา อืมสองศูนย์นาทีที่เก้าสิบครับ โอ้โหหมดเวลา ครบเวลาแล้วนะฮะชนะสองศูนย์กะว่าจะเอาสิบศูนย์เนี่ย ไม่ธรรมดาเลยเด็กปสามเด็กสมัยนี้เล่นเก่ง <laughs> นี่ครับ เรียบร้อย โอเคแปดนาทีนะฮะโอเคสำหรับแมตช์นี้ก็เอาไปเพียงแค่นี้ครับ มีอะไรก็ติชมกันได้นะคอมเมนต์มาได้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม